หน้าขวาตัวทำก็คือซองเชงครับ ตัวเสิร์ฟตำแหน่งแบ็กก็คือวังเฉาหัวแล้วก็หน้าซ้ายครับตัวชงก็คือฉางย่าหนาน วันเสาร์แบบนี้ครับก็ดูกีฬาดีๆจากทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดไปตลอดทั้งวันเลยนะครับวันนี้ก็มีในเรื่องของการ
ครับ
เตรียมที่จะ รอรับเหรียญทองในกีฬาในชนิดต่างๆ
ครับ
ซึ่งเราก็หวังอย่างยิ่งว่า Sepak Takraw ทีมหญิงของไทยชุดนี้ก็น่าจะคว้าได้นะครับ
ครับวันนี้เราจะร่วมฉลองเหรียญทองนะครับกับทีมตะกร้อของไทยนะครับทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงกันนะครับ ก็ทีมชายนั้นจะลงแข่งขันในเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่ นครกวางโจวนะครับก็ตรงกับบ้านเรานี่ประมาณบ่ายโมงนะครับก็เข้ารายการพอดีเป๊ะเลยนะครับก็ชมทีมชายกันไปเลย
ครับ ก็เป็นคู่รักคู่แค้นด้วยนะครับไทยกับมาเลเซีย
ไทย ครับ
ไทยเราทำแต้มนำไปก่อนแล้วครับหนึ่งแต้มในเซตแรกนี้ครับ
ครับ ก็เสิร์ฟแม่นี่กาจะเสิร์ฟสั้นนะครับคือเสิร์ฟให้ใกล้เน็ตที่สุดครับทำให้เขาเล่นจังหวะแรกนี่ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราให้น้ำหนักนี่น้อยเกินไปนิดหนึ่งนะครับ วันวิสาจันแก่นนะครับ สิบเอ็ดของจีนนี่คือซองเชง เป็นตัวทำครับ เขาเสิร์ฟอ่าเสิร์ฟมานี่ พยายามที่จะเปิดครับแต่ว่าเปิดไม่ดี
ก็เหมือนกับว่าเหนือความคาดหมายเล็กน้อยนะครับในรอบรองชนะเลิศเมื่อวานนี้จีนสามารถผ่านอินโดนีเซียมาได้
ครับ
ในขณะที่อินโดนีเซียก็สามารถเอาชนะเวียดนามมาได้นะครับ
ครับเหลือเชื่อมาก เวียดนามนี่เป็น แชมป์เมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับประเภททีมเอาละครับเรา
ครับ
ยกได้แล้วในตอนนี้ถ้ายกได้แล้วก็แม่ น่าจะทำได้ดีแต่ว่าลูกนี้นี่จีนเขาต้องชมเลยนะครับว่าเขาบล็อกดีมากครับ
เขารูปร่างสูงครับซองเชงนี่
อ่า
สูงทีเดียว ความสูงของเขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
จีนนำเป็น สามหนึ่ง แล้ว ต้องนิ่งนะครับ วันนี้บรรยากาศมันกดดันมาก สวยมากครับบรรวิสา
อืม
จี้เข้าหาตรงผู้เล่นแบ็กกับตัวตำแหน่งหน้าขวานะครับ
ครับ ก็เป็น จะเป็นเท้าซ้ายก็ของตัวหน้าขวาแล้วครับ เท้าขวาก็ของตัวแบ็คแต่ว่ามันก็ติดเกรงใจไกลๆ
ถ้าเสิร์ฟได้อย่างนี้แล้วก็แหมวันนี้ สนุกแน่นะครับ ในเซตแรกเนี่ยเรายังขยับนำอยู่นะครับตอนนี้นำขึ้นเป็น สามสอง นี่ครับเสิร์ฟจี้เข้าไปตรงนี้เขาต้องทำเองนะครับพอทำเองแล้วนี่ซันแบ็กสวยมากครับ
ยังมีกองเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ เสียงดังนะครับทางด้านของจีน
คะแนนยังเกาะกันอยู่ สามเท่ากันนะครับเอาละครับจะทำได้หรือเปล่าลูกนี้
อืม
เหมือนกับว่า ขึ้นไปทำแล้วประคองประคองเอาไว้นะครับ
ครับ
ไม่ต้องแรงนะครับแต่ว่าขอให้วางจังหวะดีๆแล้วนี่ก็ทำให้คู่ต่อสู้เองก็อาจจะรับลำบากเหมือนกัน สี่สาม ครับทีมชาติไทยนำอยู่ครับ วันวิสาวันวิสาเสิร์ฟจี้เลยครับ แต่ว่าตัวทำของเขานี่ต้องชมเลยนะครับว่าเด็ดขาดจริงๆซองเชงนี่ เก่งมากครับคือเหลือเชื่อมากครับจีนเนี่ยดูครับจังหวะที่ขึ้นไปแล้วก็
ซันแบ็กลงมาสวยทีเดียวนะครับ เขาสูงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรในขณะที่แก้วใจพุ่มสว่างแก้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ส่วนวันวิสาจันแก่นกับดารณีวงเจริญนั้นสูงเท่ากันครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
ขึ้นไปเตะเลยศีรษะเลย เอาละครับ ยกมาแล้วลูกนี้ไม่มีปัญหาครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยสบายเลยครับ ดานีวงเจริญนั้น เก็บกินหมดครับถ้าเป็นอย่างนี้
ตัวทำนะครับแล้วก็ถนัดซ้ายซะด้วยนะครับดารณี นั่งไม่ซีเรียสอะไรนะครับโค้ชวิราช ณ หนองคายและกำพลทัศสิทธิ์
อืม
หยอดไปดีครับปั่นลูกนี้ของวันวิสาจันแก่น กองเชียร์ของไทยครับเข้าไปเชียร์ครับ โดโดดักแด้แล้วก็สามารถแขนควงนะครับ
คะแนนขยับห่างเป็น หกสี่ แล้วนะครับในเซตแรก เสิร์ฟจี้เข้าหา หวังเฉาหัวครับ มาครับ เราขึ้นไป ลูกนี้
เราไปโดนตะข่ายด้วยนะครับ
ครับ คือจังหวะที่ยกมานะครับลูกนี้เหมือนกับแก้นะครับเขาแก้มาแล้วแต่ว่าเราแก้ไปอีกเนี่ยปรากฏว่าเรายกสูงไปนะครับคือยกโด่งไปแล้วก็ลูกนั้นล้นเกือบจะข้ามเน็ตอยู่แล้วครับ
อืม
ทำให้ดานีวงเจริญเนี่ยต้องขึ้นไปนะครับใช้ฝ่าเท้าเนี่ยแตะบอลเพื่อจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่าตัวเนี่ยไปเกี่ยวเนี่ยซะก่อน
ครับเสียจังหวะนะครับ
ครับ ต้องแม่
อืม จี้ไปที่วังเชาหัวนะครับ
ครับ คือจังหวะขึ้นทำของดานีเนี่ยไม่ได้จังหวะที่ขึ้นแรงนะครับขึ้นเคาะเบาๆ พื้นตะกร้อของจีนเนี่ยโอเคนะครับเขาก็มาฝึกมานะครับแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับนักตะกร้อเปรียบไทยแล้วเนี่ยเรา เรายังดีกว่าเขานะครับ ดังนั้นลูกที่จวนเจียนจวนเจียนลูกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเนี่ยนักตะกร้อไทยนั้นยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีกว่า ไปทับตำแหน่งกันนะครับแล้วก็เราตัดสินใจนะครับเล่นเลยครับดานีตัดสินใจได้ดีครับ
ลูกนั้นไป พัวพันกันอยู่ตรง ด้านขวาของเน็ตนะครับของคอร์ตแล้วก็วิ่งกลับมาไม่ทันครับนี่ครับ ฉางย่าหนาน
ไปทับตำแหน่งกันเองครับผู้เล่น ของจีน นี่นะครับขอวันวิสาจันกันเสิร์ฟอย่างนี้บ่อยๆนะครับ
ครับจี้ไปใส่ตัวซองเชงนะครับ
ฮะ
ไม่รู้จะรับอย่างไร
ครับ
เก้าต่อห้านะครับ ไทยเราขึ้นนำ เสิร์ฟไปดีครับวิวันวิสา
นี่เลยครับเขาต้องแก้มาตลอดเลยครับเอาเลยครับเป็นโอกาสของเราแล้วนะครับแล้วก็ไม่พลาดครับ คะแนนไหลอย่างนี้นี่โอ้โห ไม่รู้ว่าทางโค้ชของทางจีนจะแก้ยังไงนะครับ คือเขาเราเนี่ยมองเห็นบล็อกด้วยนะครับว่าบล็อกมาจากไหนนะครับ คนถนัดซ้ายนี่จะเห็นบล็อกที่มาจากทางซ้ายมือของตัวเองนั้นได้ดีกว่านะครับ
ครับ
ดังนั้นจะเลือกทำได้ว่าจะทำตรงไหนนะครับพื้นที่ตรงไหนของสนาม
เพราะเวลาเขาบล็อกเนี่ยเขาลอยขวาเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ
สันแบ็คครับไม่ข้ามครับ
สิบเอ็ดห้า
比赛进入第一局计时暂停，目前比分为十一比五，泰国队暂时领先。
ก็เป็น
ก็เป็น
One,
Technical Timeout นะครับ
ครับ
Timeout.
เป็นเวลานอกทางเทคนิค
China, eleven.
ซึ่งในตอนนี้นี่ก็มี
Takes the lead.
เหมือนกับกีฬาประเภทอื่นๆนะครับเหมือนกับแบดมินตันนะครับเหมือนกับวอลเลย์บอลเนี่ยจะมี Technical Timeout เพื่อให้นักกีฬาได้พักผ่อนดื่มน้ำดื่มท่านะครับเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็อาจจะแก้เกมกันด้วยนะครับ
ครับ